สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสิงห์นะครับ วันนี้สิงห์ก็จะมาเพาะเมล็ดดินสอดำ EP 2 นะครับ วันนี้สิงห์ก็จะมาแบบว่าเพาะเมล็ดมา เอาเมล็ดใส่ดินนะครับ เป็นเหมือนคลิป Astro ที่สิงห์เคยทำไว้ครับ มันก็เหมือนกันเลยครับแต่ว่า
น้ำหยดติ๋ง
ใส่มาแล้วครับ โอ้ยอันนี้คือเราเจาะไปก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเราเคยเจาะให้ทุกคนดูแล้วใน EP นู้นนะครับ EP Astrophytum ครับผม เราเคยทำให้ทุกคนดูแล้วนะครับ เราก็เลยตัดย่อสั้นๆนะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปไม่สั้นก็ยาวไม่ยาวก็สั้นนะครับ แต่ว่าเราจะพยายามให้มันสั้นที่สุดนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นวิธีเดิมของเรานะครับ ที่เราเคยทำแต่ว่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่มันจะเปลี่ยนไปนะครับ คราวที่แล้วสิงห์จะใช้มือหยิบกาบมะพร้าวใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ครับมันคือปุ๋ย มันไม่ใช่น้ำส้มควันไม้แบบคราวที่แล้วแล้วครับ ก็คือน้ำส้มควันไม้ที่บ้านเราหมดครับ เราก็เลยใช้เป็นปุ๋ยนี่แทน เพราะปุ๋ยนี้สิงห์ได้มาเยอะเลยนะครับ เป็นขวดเลย เขี่ยเทออก เสร็จแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ที่สิงไม่ทิ้งน้ำนะครับ เพราะว่าในน้ำเนี่ยมันมีฮอร์โมนเร่งรากบางอย่าง แต่ว่าเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ เราใช้เป็นแบบว่าธรรมชาตินะครับ อันนี้ป้าสิงหมักเหมือนเดิมครับ ใช้สูตรเดียวกับเป็นป้าคนเดียวกันที่เขาบอกวิธีการให้บดไข่ครับ แล้วเราก็จะได้อันนี้ปุ๋ยด้วยแล้วที่เราจะเทลงไปใน ถุงของเราอะครับ เราก็จะเอาลงไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเทดิน กระถางแรก ครับพิษมอสเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆเท ต้องใส่ พิษมอสมันจะเบากว่าดินทั่วไปนะมันจะแบบว่ามีเนื้อขุยๆละเอียดกว่านะครับ นี่ครับ แล้วทีนี้ให้มันแบบว่าเราห้ามกดลงไปแบบนี้นะครับ เพราะว่า พวกนี้ครับมันต้องการดินที่โปร่งเราก็เลยใช้พิษมอสนะครับ มันจะมีความโปร่งมากกว่า เราต้องใส่พิษมอสเพิ่มอีกครับ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว นี่ครับประมาณนี้แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเฉยๆเราต้องทำให้หน้ามันเรียบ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 เพื่อให้เราแบบว่าเห็นเมล็ดได้ชัดขึ้นนะครับ กดไว้แบบนี้ประมาณนี้ ทีนี้นะครับเราก็จะโรยเมล็ดลงไป สักนิดนึงก่อนนะครับ นี่ครับถึงโรยเมล็ดไปแล้วนะครับทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะมัน ไม่ได้ซูม จะโรยลงไปอีกนะครับ เราต้องไม่ค่อยให้มันติดกันนะครับ มันจะได้แบบว่าโตได้ดีครับ เราต้องค่อยๆโรยนะครับไม่ใช่โรยพรวดลงไปเลยนะครับ เพราะเราจะได้ให้มันไม่ค่อยติดกันนะครับมันจะได้แบบว่าโตง่ายๆง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องเอาดินกลบเยอะครับ เราเหลือประมาณนี้เดี๋ยวเราใช้กระถางสอง แล้วเราก็จะมารดน้ำต้นไม้กันเลยนะคะ อันนี้ดูก่อนนะว่ามันเป็นแอลกอฮอล์หรือน้ำ โอเค เป็นน้ำนะครับอันนี้เราใช้ละอองละเอียดนะครับ เป็นน้ำละอองละเอียดนะครับ จะพ่น ลงไปนะครับที่เราใช้เป็นละอองละเอียดเพราะว่าต้นไม้จะได้ไม่เจ็บมากนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าน้ำมันไหลลงมาหรือยัง ไหลลงมาหมายถึงไหลลงมาข้างล่างเลยนะครับ มันชุ่มๆหน่อยครับ แบบนี้ โอเคฉีดของเรานะครับมันมีความสามารถพิเศษก็คือแล้วก็ฉีดอย่างนี้ครับแล้วเราก็ปล่อยได้เลยครับมันจะอยู่นาน กดสองปื้อจะได้นานหน่อย ฟึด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  ของเราไม่ต้องกดตลอดก็ได้นะครับนี่ถึงไม่ได้กดอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครจะสั่งซื้ออันนี้จะดูสิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างหลังนะครับ สิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ครับโอเค ใครทุกคนสามารถซื้อได้นะครับใครสนใจที่จะเอาแบบว่าละอองละเอียดนี้สามารถใส่แอลกอฮอล์ได้ด้วยนะครับแต่ว่าเราเอามาใส่น้ำสามารถนี้ไม่ใช่มีแค่ใส่แบบนี้นะครับมีหลายสีเลยครับมีเป็นสีขาวสี หลายสีเลยครับสามารถเลือกได้นะครับอันนี้คือตัวอย่างครับ อันนี้เดี๋ยวติงเอาตัวอย่างมาให้ดูครับ เดี๋ยวติงเอาตัวอย่างมาให้ดูขอตัวอย่างหน่อยครับ นี่ครับ นี่คือตัวอย่างครับอันนี้คือมันมีหลายสีเลยนะครับ มีหลายสีสามารถเลือกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างสามารถใส่แอลกอฮอล์ได้นะครับแล้วใครสามารถเลือกเป็นเอาสีขาวทั้งอันก็ได้แล้วเราสามารถเขียนได้นะครับถ้าเกิดเป็นสีแบบนี้จะเพิ่มราคานิดนึงถึงจำราคาไม่ได้แต่ถึงจะใส่ลิงก์ไว้ข้างหลังก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับ แล้วตอนนี้เราดูก่อนนะครับโอเคเปียกถึงข้างล่างแล้วครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้ แล้วเราก็จะเอาถุงมาก่อนนะครับ ไปเราถึงไปเอาถุงมาก่อนนะครับไป ได้ถุงแล้วครับนี่ได้ถุงแล้ว แล้วเราก็จะมาโอ้ยเสียงมอไซค์ แล้วเอาอันนี้นะครับ มาแล้วก็จะเอามาใส่ก่อนนะครับ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ วางลงไปก่อนนะครับ เอาทีนี้ออกก่อน เอา นี่ครับแบบนี้นะครับ แล้วเรา อุ้ยเรายังมัดไม่ได้นะครับเราต้องใส่น้ำที่ สิงบอกไว้ก่อนนะฮะ เราใส่ลงไปตรงที่ข้างๆมันนะครับ แบบ EP Astro เป๊ะๆเลยครับ คือใส่พอท่วมครับ ประมาณคือท่วมกากมะพร้าวครับแค่นั้นง่ายๆที่มันเนี่ยเอาเข้าน้ำประมาณนี้พอแล้วครับ นี่ ก็ต้องมัดหนังยางครับ อันนี้สิงเพิ่งเลือกถุงเสร็จ ถุงก็เลยมันก็เลยกลายเป็นถุงไซส์ใหญ่ครับ ทุกคนสามารถใช้ได้หลายถุงเลยนะครับถุงแบบไหนก็ได้แต่ว่าเราจะใช้ถุงแบบนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำระบบหมุนเวียนนะครับก็คือน้ำ ต้องให้โดนแดดสักนิดนึงนะครับพอมันงอกแล้วก็เอาไปในที่ร่มได้ครับ โอ้ย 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 ส่วนตัวแอสโตรของเรานะคะมันดีขึ้นเยอะครับมันงอกขึ้นมาเยอะเลยครับหลายต้นเลยครับ นี่ดินสอดำของเราเสร็จแล้วนะครับต้นหนึ่ง แล้วนี่คือเมล็ดที่เหลือของเราค่ะ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเทดินพิษมอสใส่อีกอันนึงนะครับ ดินพิษมอสเทอัตโนมัติเดี๋ยวดิ ใช้นิ้วเขี่ยเฉยๆนะครับ แล้วมันก็จะเทเองนะครับดูสิครับ มันเจ๋งมากเลยนะครับในการเทนี้ มันเป็นนวัตกรรมใหม่ของสิงห์นะครับก็คือว่ามันเป็นหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าพ่อจ๊อบนะฮะ เขาช่วยได้หลายอย่างเลยครับ ช่วยทำคลิปได้ด้วยช่วยช่างกล้องได้ด้วยครับ โอ้ยโอเคแล้วครับ โอ้ โอ้โอ้ถึงจะโรยมาแล้วนะครับ อยู่ในมือถึงเนี่ยครับโอ้โหกองเป็นก้อนจังเลย นี่ครับ ต้องเกลี่ยเกลี่ยหน่อยครับ เกลี่ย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  แบบนี้นะครับให้มันแบบนี้แล้วเราก็จะมาลดน้ำต้นไม้กันเลย ฟลืดนี่ครับ อันนี้มันจะมีแบบนี้นะคะมันจะมีของปลอมอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราจะดูนะคะ ว่าอันไหนมันแท้ไหนมันปลอมเราก็ต้องดูตรงนี้นะครับ ตรงถ้าเกิดเป็นของแท้มันจะมีเขียนอยู่ตรงนี้ครับมันจะเป็นตัวอักษรเขียนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็นของปลอมมันจะไม่มีนะครับ ฮะ นี่คือสิ่งที่เราประดิษฐ์เองนะครับจากขวดนมที่แม่ใช้ทำขนมนะครับ แล้วก็ประดิษฐ์เอง คือเราเจาะรูที่ฝามันนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำลงไป อันนี้เจ๋งกว่าตั้งเยอะ เราประดิษฐ์เองนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากสั่งซื้อก็ซื้อได้นะครับ หมายถึงอันนี้นะครับอันนี้ซื้อไม่ได้นะครับอันนี้ซื้อไม่ได้อันนี้ซื้อไม่ได้
ทำให้
ฮะ
เดี๋ยวทำให้
ใช่ครับถ้าเกิดใคร จะซื้อไม่ซื้อไม่ให้ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวทำให้เองฮะถ้าเกิดใครจะซื้อแคคตัสสิงได้นะครับแล้วเดี๋ยวสิงจะแถมให้ครับเป็นขวดเล็กๆครับไม่ขวดเท่านี้หรอกครับแถมให้ฟรีเลยฮะ อ๋อถุงนี้ก็เป็นถุงรีไซเคิลนะครับ เป็นถุงผักที่พ่อกินนะคะเป็นผักสลัดนะฮะ พ่อกินผักสลัดอะ พ่อเขาชอบกินผักสลัดทุกเช้า สิงก็เลย ได้อันนี้มา คือเมื่อเช้านะครับคือสิงยังหามันไม่
ลืมอะไรเปล่า
โอ้โอ้โอ้ยลืมไปเลยได้ไงมัวแต่คุย แล้วก็จะเทลงไปเลยนะครับผม เทตูม
เฮ้ยระวังโดนเข้าไปข้างในนะ พอแล้วนี่พอแล้ว
เสร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวน้ำที่เหลือของเรานะครับเราจะไม่ทิ้งนะครับเราจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ จ้ะ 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 เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วครับนี่แล้วเราก็จะเอาไป วาง เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ ตอนนี้นะครับก็1 เดือนผ่านไปแล้วครับเราก็มาดูดินสอดำกันครับ เราไปดูกันครับว่ามันเป็นไงนะครับ นี่ก็คือดินสอดำของเรานะครับ ที่เราเพาะไว้นะครับแล้วก็ใส่ถุงไว้ปกติเราจะเอาไว้ข้างในนู้นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ให้มันโดนแสงนิดหน่อยอันนี้มันก็งอกแล้วบางส่วนนะครับเดี๋ยวสิงซูมให้ทุกคนดู นี่ครับเห็นไหมครับ งอกก็เยอะเยอะหน่อยนะครับ นี่คือต้นหนึ่งที่ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ นี่ครับข้างในครับเห็นไหมครับเยอะเลย นี่เห็นไหมครับเยอะเลย เยอะมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับกับสำหรับดินสอดำที่ไม่งอก เราก็จะไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ครับอีก4 เดือนเผื่อมันจะรอดแล้วเจ้าดินสอดำที่งอกแล้วก็จะทิ้งไว้อีก4 เดือนเหมือนกันนะครับแต่ที่งอกไม่งอกไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่ามัน ยังมีอีกไปดูกันครับ ก็เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นยังไงแต่ว่า เราต้องรอมากกว่านี้ที่มันไม่งอกครับเพราะว่าเราใจร้อนเกินไป ที่สิงคิดนะครับเราอาจจะใจร้อนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใจร้อนเกินไป มันจะทำให้มันเมล็ดมันไม่แห้งพอนะครับคือถ้าเกิดจากที่สิงดูมาครับมันต้องแตกแบบนี้เลยครับแล้วเมล็ดมันจะ เหมือนแตกออกมาครับแล้วมันจะร่วงเลยครับ ก็คือมันต้องแตกบนต้นนะครับคืออันเนี้ยมันร่วงลงมาที่กระถางมันแล้วมันค่อยแตกครับมันอาจจะแบบว่าเร็วเกินไปครับเราเก็บเร็วเกินไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเรายังมีใหม่อีก2ฝัก งั้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดดินสอดำอันนั้นมันแตกแล้วเราก็จะมาดูกันนะครับแต่ที่ถึงว่ามันไม่โตเพราะว่าดินสอดำเนี้ยมันยังแตกไม่ค่อยดีนะครับงั้นก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ